อาดเมื่อในตื่นในเศร้า,า,ะนะา,า,าเฮาเตือนมามหาเขื่อยเ่าบริมาดนแหละเนปีเออคือบริห็นเป็นปีล้าจบดอยดอย,ดอย,ยก็กนเลยม,มานี่เนาะแล้วก็เลยแบบโอ้ <c oughs> กเ็เรียบอกเพียงมาซื่อสอยเลยเนะาะคือได้ใกล้ไปใกล้มากันเลยบอกใกล้หน้าตลาดอันต้นข่าวกับอมรูานลาณาห้องง้อสวรรค์้านุวหละค่ะ เอามือเศร้าในสั่งนะคาเป็นยอนไปเศร้านอนอะไรกัน่บอกมหาเกลือเราเลาะบนเต็นต้นเลยเนาะกระลังตอนนี้กระลังอยู่คณะเศร้าเห็นนี่ก็คือสีแบบขดอยู่แล้วนะลำหลัลำลเด้ะทำมาเนี่ับเียกะสวนะนี่แหละมาพี่ที่น้องมานั่งคล้ายบากทุเรียนให้ึกเห้เอือยขนี่เด้อยผูได้มาใกล้ใกล้กแหวะสื่อได้ยังลาเข่งเลยได้ มาใหม่ๆเลยสุเรียนราคาส่งก็มีเนาะดูได้แม่สื้ออยู่สวรรค์เนาะรักเราลูกพิเศษเลยเนาะเอารุ่นราคาพิเศษโลกเขาบดแพงหรอกพี่หนาเลยเฮ้าสิบะไฮแล้วคายแล้วเฮาสิมาขายให้ไล่เลยไฮแล้วคลายเพราะว่าเสียลูกมากเลยบดได้ไปล่ำบดได้ไปร้องอะไรก็สิมาหนังขายโมุเรียนแม่คลายมาขายแทนเราแล้ยไฮแล้วแมาขาย เอ๊ถึงแล้วปวนว่าไงะพีนอใกไงแห้งเนาะไ่แห้งเบิ่งกล่องแพ็กเกจไหมเปี่ยนเปลี่ยนใส่ปลอกใส่กลองพี่มีเปลี่ยนใส่ปลอกใส่ปลอกพีกายนี่ฮะตีกายใส่แพ็กบอใส่แพ็กให้โมบ้าบอกบอกให้อีกนะเมื่อบอกเองแ้งเะไม่แย้งบอกเรื่องเอ้ยเละแล้วบอกบอกให้พีกายนี่ฮะเขบอกเขาบอกเองล้กแขดเอนี่ง

มาเห็ดไปแล้วนะบอกบอกมูบอกมูเดิมาดูพันบทอไมมาจับตูดไทาบ้าแาจ้วัสิบโมอันนี้บอกมันชี้มันเสียกิ่ี่ตัวคุมออเอามาซิมก็ดูตัวหน่อยนก็ต้ตัวนิ่หน่อยพันบบแซ่บเลยข้าวทีส่งพื้นเราเลยหลัจับหนีดอยู่ตอนนี้ แาาลวลองชิมก่อนนะวนมนีมันมัมอ,อ่อนนะมันมแบบมันเป็นทุเรียนอ่อนนะผมัตัวเดียวเนีอวเอรแเป็นท <Okay. S 1> ุเรียนอ่อน,นะนะตัวเราปอกคล้ายผัดเดืองหอยอยอย่ออยนี่ เราบไิเห็นเขามาเราก็ไเหยเราเป็นปีเออไิเห็นเป็นปีเราก็เลยเอาห้กิดเป็นหน่วยเลยความละเอีดดีเราให้กินได้ไหม มันอยากอยากอยากขาวเนะานะ เมื่อกมั็ชุดยกดเลยนะไปเลยชุดแบบทุเรียนกล่องเมืเ่อกี้แต่ลูกวนได้กินอนะไข้าวข้าวข้าวกินตาเมื่อตัวนี้น้ำละเนื้อนมะัน ปลาตัจะปอกคล้ายมาขึ้นเหนือมันอยากเลื้งเลืองเนาะอันนี้มันอยากขาวนือมันอยากเลืองเลงตัวจะปอกคล้ายซีดไว้ค่ะดว้ต้นนาททำอะไรจะเปอกไว้ใัาดีเนาะทิ่านเมื่อปอกเองมีตาบอกกีซื้อแ้จะกินนเออกินหคือ ăn à? Tiền đấy các thầy đưa rồi. à, ngân. Lao hải đấy này, nó hải mới kiếm được. Mất sườn lao đuổi một, หน uh, uh, old, ่วยเล่าไห้คะมา่เลยกะนั้นเร่งยังวะหน่วยเล่าไห้ได้นะหน่วยเล่ห้ไปไป้วพี่นองฝากไว้ดตามคลิปตต่อไปนะตอนไนกัเมื่อไรเล่าห้ละไปเลย ngoài đường lâu này ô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  mà ô rồi ô ô ô vẻ ô ô ô đấy, ok, ô ô oh, oh. bye bye. เราหายห้วเราวก็นลง